เออเราว่าเออบอกบุญลูกบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งของในวัดวารามที่เป็นของสงฆ์มันก็ถูกต้องนะ เห็นไหมล่ะ มันก็สมเหตุสมผลตรงนั้นนะ แต่เราจะไปเรียอะไรจะไปสร้างโน่นสร้างนี่ที่ใหญ่โตมโหฬารนี่เราไม่ทำ ไม่ใช่วิสัย ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยด้วย เราไม่เอาเล่นในสิ่งที่ไม่ใช่ สิ่งไหนที่ควรสิ่งไหนที่ไม่ควรนี่เราพร้อมพร้อมของเราหมด จะมาหาเรื่องเราก็จะหาเรื่องเราเรื่องอะไร ผู้ที่ด่าเราก็แสดงว่าเขาเป็นคนชั่วสิ เขาเป็นคนโง่สิเขาไม่ใช่ชาวพุทธที่นั่น ชาวพุทธเรานี่บวชมานี่ต้องละชั่วทำดีพระเราอุบาสิกาเข้ามาเพื่อปฏิบัติธรรมเพื่อมาละชั่วทำดี นั่น ถือพุทธศาสนาเพื่อละชั่วทำดี ไม่ใช่ว่าถือพระพุทธศาสนาทำลายหลักคำสอนของศาสนาศาสดาตัวเองแล้วก็มาหาเรื่องผู้ที่รักษาหลักธรรมหลักวินัยมันถูกต้องเลยมาพิจารณาดูที่ พอเราเพิ่มขึ้นนี่มันผิดหมดเลย ถ้าเราไม่สู้แล้วใครจะสู้เราดู ประเทศชาติบ้านเมืองถ้าไม่มีทหารก็อยู่ไม่ได้ ศาสนาถ้าไม่มีพระดี สู้เพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยศาสนาก็อยู่ไม่ได้ ลูกต้องเข้าใจอย่างนี้ มันต้องคู่กันไปนะลูกนะ อย่าลืมว่านี่ประเทศไทยนี่คู่กับพุทธศาสนามา ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะลูกนะ เป็นนักรบสู้เพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองมาด้วยกัน ทีนี้ศาสนาเราจะจมไปจมไปจมไป ไม่มีคนออกมาปกป้องมันก็ไม่ได้ เห็นไหมหลังพุทธปรินิพพาน เอาแล้ว ซัดกันแล้วแตกแยกสามัคคีกันแล้ว พระมหากัสสปะเถระเจ้าและพระอรหันต์หลายร้อยหลายร้อยรูปก็ทำสังคายนากันเห็นไหมล่ะ รวบรวมหลักธรรมหลักวินัย ให้พวกเราประพฤติปฏิบัติต่อต่อกันมา พอพระบวชมาก็เสื่อมอีก เสื่อมเพราะอะไรก็เสื่อมเพราะไม่เคารพพระพุทธเจ้าอุ้ยหากินสบาย ทางโลกมันหากินลำบากนี่ พอพอมาบวชมานี่ก็อุ้ยคนมากราบมาไหว้ ยิ่งเรียนในพระไตรปิฎกมาเทศเก่งๆยิ่งคนกราบคนไหว้นั่น เห็นไหมล่ะ หรือทำเครื่องรางของขลังขายปลุกใจของคนให้สร้างโน่นสร้างนี่ วัดกึ่งหนึ่งกรรมการกึ่งหนึ่งแล้วก็ว่าไป มันก็เป็นอย่างนั้นลูกอย่างที่ลูกเห็นนะ พระอรหันต์ก็เห็นอีกที่ เออนั่นแหละ พระเรวัตแล้วก็บยศเถระก็เห็นอีกที โอ้ไม่ได้นะพระเจ้าไม่ได้สอนแบบนี้นะ ไม่ได้สอนให้พวกเรามาจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทอง ไม่ได้สอนให้พวกเราเอาบาตรมาตั้งไว้กลางลานวัดว่าถ้าใครอยากได้บุญก็เอาเงินมาใส่บาตร ไม่ได้สอนให้บอกว่าเอาบาตรเข้าไปเรียอะไรในบ้าน ถ้าใครอยากได้บุญได้กุศลก็เอาเงินมาใส่บาตร ทุกวันนี้มันเต็มหมดเลยลูกเห็นไหมล่ะ เอาพุทธรูปใส่รถเนี่ย แล้วก็เอาบาตรใหญ่ตั้งไว้ ถ้าใครอยากได้บุญได้อานิสงส์บุญมากได้อานิสงส์มากเอาเงินมาใส่บาตร บูชาพระพุทธเจ้า ดูเอานะลูกนะ มันเพี้ยนขนาดไหนล่ะคำสอนนั่น พอหลวงปู่พูดขึ้นมันก็ผิดหมดเลยก็ผิดที่ก็พวกเขาทำมาหากินเป็นพุทธพาณิชย์ไม่ขวางทางเขามันก็ผิดดิ นั่นน่ะเรื่องของเรื่องมัน พวกนี้ไม่รู้บุญไม่รู้บาปนะ ทำยังไงจึงทำมาหากินได้ ทำยังไงจึงจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนั่น เขาก็ไปอย่างนั้นของเขาอ่ะ แต่นี้ของพ่อเรานะลูกนะ มูลมรดกของพ่อเรานะลูกนะถ้าเราไม่รักษาก็จะรักษา อย่างนั้นจึงไม่พากัน เอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่ ทำยังไงจึงจะมีลาภสักการะรองสรรเสริญเยินยอเกิดขึ้นทำยังไงจึงได้เงินมากคนมาจะตาข้าพเจ้ามันก็ลงจุดนั่นนี่เห็นไหมล่ะ ผลสุดท้ายเขาจับได้ไล่ท่านตามตัวบทกฎหมายเขาก็จับสึกขาลาเพศไปก็บอกว่า มีกลุ่ม ตั้งตนทำลายพุทธศาสนาว่ากันไปอีกก็เห็นไหมล่ะ นั่น เขาทำลายหรือว่าตัวเองทำลาย แยกแยะให้ถูกนะ ผู้ที่จับพระสึก กับพระผู้ผิดธรรมผิดวินัยใครเป็นผู้ทำลายศาสนา พวกเรามีหูมีตากันทุกคนนะลูกนะ แยกแยะให้ถูกด้วย ว่าใครเป็นคนทำลายศาสนาพระกินเหล้าเมาสุราพระเล่นสีกา นั่น พระเอาเงินเอาทองในวัดวาอารามที่เป็นการทำบุญของอุบาสกอุบาสิกาที่ใฝ่ใจในบุญเอาไปเปย์สาวบ้าง เอาไปเล่นหุ้นบ้างเล่นเจ้บ้างก็สารพัดที่ทำไป ใครผิดใครถูกแยกแยะนะลูกนะ ใครเป็นคนทำลายศาสนา ให้แยกแยะ พระหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ แยกแยะให้ถูกนะลูกนะ เขาทำหน้าที่เพราะว่าพระ ไม่ใช่พระไม่ไม่ใช่สมณะ เราก็สมควรที่จะเข้าใจที่ ไม่สมควรที่ไปประมาทพวกเจ้าหน้าที่เขาว่าเป็นพวกไม่ดีเป็นพวกทำลายศาสนานั่น เห็นไหมล่ะ หยุดทำลายศาสนาเถิด อืมหยุดจับพระสึกเถิด มันเป็นกรรมหนักเห็นไหมล่ะ ใครเป็นคนกรรมหนักแน่ระหว่างผู้ที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองและทำลายศาสนา ไม่อยู่ในธรรมอยู่ในวินัยไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสแต่เป็นการทำมาหากินเฉยๆลูกจะเอายังไงแยกแยะให้ถูกนะลูกนะ ที่หลวงปู่พูดนี่พูดเป็นกลางที่สุดนะลูกนะ ไม่ใช่ว่าพูดไปใส่ร้ายป้ายสีคนนั้นคนนี้ ไม่ใช่ว่าพูด เข้าข้างเจ้าหน้าที่หรือพูดเข้าข้างผู้เป็นพระ หลวงปู่พูดเป็นกลางที่สุดต้องการให้พวกเราชาวพุทธแยกแยะให้มันถูกสำหรับชาวพุทธแท้นะ แต่ถ้าชาวพุทธไม่แท้เออเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย เหมือนคนที่ด่าเราหาเรื่องเรานินทาเราเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราไม่ได้จ้างเขาสักบาทเดียวมามาว่ามาด่าเรา เราก็ถือว่าเออก็แสดงว่าเขาเป็นคนชั่ว เขาเป็นพวกทำลายศาสนานี่ ก็เราทำดีถูกต้องตามหลักคำสอนแล้วจะไปกลัวอะไร จบตรงนั้นลงตรงนั้น นี่คือแยกแยะให้มันถูก เพราะเราไม่ได้บวชมาเพื่อหาเรื่องคนนั้นคนนี้เราบวชมาเพื่อหาเรื่องตัวเอง ว่าเดี๋ยวนี้ความโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะของเราอันตรธานสิ้นไปหรือยัง หลวงปู่มาอยู่อย่างนี้หาเรื่องหลวงปู่อยู่อย่างนี้ ทุกวี่ทุกวัน เช้าก็ตาม กลางวันก็ตามกลางคืนก็ตาม ทุกขณะจิต หาเรื่องตัวเอง หลวงปู่ไม่ได้หาเรื่องหมู่เรื่องคณะนะ นั่นเจตนาหลวงปู่อย่างนั้น ตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่น ทำยังไงนี่จึงจะทำลายเปรตผีในใจของตัวเองได้โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ ที่จะออกจากใจให้ได้นี่ทำยังไงทำยังไงนี่หลวงปู่ไปตรงนี้หาเรื่องตัวเอง บีบบังคับตัวเอง ไม่คิด ไม่นึกไม่ตึกไม่ตองที่จะไปหาเรื่องคนนั้นคนนี้ หลวงปู่ไม่มี อุปนิสัยหลวงปู่ไม่เคยเป็น จิตใจหลวงปู่ดิ่ง ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ประพฤติปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีมาตลอดตั้งแต่เป็นฆราวาสกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับวงศาคณาญาติเราไม่มี ที่จะไปทำลายทำลายหาเรื่องผู้เป็นบิดามารดาวงศาคณาญาติพี่ป้าน้าอาพี่น้องไม่มี เห็นไหมล่ะ เราทำหน้าที่ ที่ดี นี่ทางฆราวาสของฆราวาสในที่หิปฏิบัติ หน้าที่ของลูก ที่ประพฤติปฏิบัติต่อบิดามารดา เห็นไหมล่ะ หน้าที่ของมนุษย์แท้ ที่จะปฏิบัติตนแบบนี้แบบนี้ หน้าที่ของ ผู้เป็น บุตรที่ดีที่มีต่อบิดามารดาเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ หลวงปู่ศึกษาเป็นฆราวาสโน่น แล้วก็ปฏิบัติตนอยู่ในคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดตลอด เมื่อบารมีมันเต็มเปี่ยมของมันแล้วมันก็ปรารถนามรรคปรารถนาผลนั่นหวังมรรคหวังผล นี่คือความเป็นจริง ไม่ใช่ว่า เฮ้ยทำอย่างนี้ อยู่ทางฆราวาสไม่ได้ เป็นคนเลวทำชาม ก็ไล่หนีให้มาบวช ออกศึกรักษาลาเพศไปไม่ได้เดี๋ยวจะเข้าคุกเท่าหลังโอ้ยเราไม่มีตอนนั้น เราไม่มีคำว่าจิตเป็นเปรตเป็นผีจิตเป็นสัตว์อะไรเราไม่มี สิ่งไหนที่ถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเราประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีมาตั้งแต่เป็นฆราวาสมา แล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมมาตลอด เมื่อบารมี ที่สร้างเล็กๆน้อยๆเก็บนิดผสม หน่อยไปเก็บตรงที่มันเล็กๆน้อยๆผสมผสานกันเข้ามาเล็กๆมันก็เป็นพละกำลังที่ใหญ่ขึ้นมา เหตุเล็กผสมน้อยเนี่ยมันก็เป็นพละกำลังที่ใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมานั่นแหละมันก็ลงตัวของมัน เห็นเหตุ แห่งความเป็นจริงในทางด้านมรรคทางด้านผล แต่ก็เป็นสิ่งที่ดี ที่ท่านพญายมเนี่ย ถือว่าท่านเป็นผู้ที่สอนเรานะ นำเรานี่เอาไปลงนรก นั่นในเรื่องของเรื่องมัน แต่ก็บุญเดชะบุญเรานี่ได้เตรียมพร้อม เพราะเรานี่คิดที่จะบรรพชาอุปสมบท จะตายคาพระเหลือง เตะขออุปถากผู้เป็นบิดามารดาเสียก่อนเห็นไหมล่ะ เพราะบิดามารดาไม่มีคนดูแล พี่ก็ไม่สบายลูกหลานก็เรียนนั่น พี่ชายก็ไปเมืองนอกคนนั้นเขาก็ไปอยู่ครอบครัวของเขานั่น ถ้าเราไปแล้วใครจะหาอยู่หากินดูแลพ่อแม่ เราไปโน่น แต่ผลสุดท้าย เมื่อเห็นเหตุท่านพญายม เท่านั้นแหละเราจึงตัดสินปัญหาใหม่ ไม่มีคำว่าเลอะเลือน เลอะเลอะเทอะเทอะอีกแล้วไม่เห็นไหมล่ะมันก็ลงตัวเข้ามาตรงนั้น ไม่ได้ช้าไม่ได้ เราก็ท่านพญายมมาบวชเราจำเป็นต้องบวชนะเห็นไหมล่ะเอาละเอาจริงเอาจังแล้วตอนนี้ปฏิบัติก็เอาจริงเอาจังขั้นชนิดที่บอกว่า สละชีวิตที่เป็นแต่ฆราวาสนู่นนะ หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้น แต่เราก็ไม่ได้เรียน เราไม่ศึกษาครูบาอาจารย์ก็ไม่มี เราไม่คิดเลยนะว่าฆราวาสญาติโยมนั่นนะ จะสามารถทรงมรรคทรงผลได้เพราะไม่มีใครครูอาจารย์ที่บอกที่สอนเรา ก็คิดว่าพระอรหันต์ก็คือต้องบวชเท่านั้นแหละ นั่นอ่ะถ้าเราศึกษาน้อยนี่ เราก็ไม่คิดว่าอุบาสกกาก็สามารถทรงมรรคทรงผลได้ เราก็ไม่รู้ดิ เราก็เออบรรพชาอุปสมบทเท่านั้นที่จะสามารถทรงมรรคทรงผลเป็นพระอรหันต์ได้เราก็คิดของเราอย่างนั้น ต้องเข้าฌานรูปฌานอรูปฌานแล้วก็เข้านิโรธสมาบัติ จึงจะสามารถเป็นพระอรหันต์ได้ยำใหญ่ที่ เห็นไหมล่ะ บึกบึน เอาละเอาจริงเอาจังละเมื่อได้อ่านชีวประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผลสุดท้ายพละกำลังบุญมันก็รวมเป็นพละกำลังใหญ่ที่นั่นแหละที่จึงรวมใหญ่ที่ต้นว่าต้นนั้น นั้นเลยเห็นเหตุเห็นผลของมัน ไม่ใช่ว่าเราก็โลโกสูเลยเธอมานี่ บวชด้วยความศรัทธา นั่นน่ะบวชด้วยปรารถนามรรคผลปณิพาน เราไม่ได้บวชมาเรื่อยๆทื่อๆเล่นๆหัวเหมือนหมู่เหมือนคณะ เหมือนครูบาอาจารย์เนี่ย เราบวชด้วยความศรัทธา เราเชื่อว่าบุญบาปมีจริงสวรรค์นรกมีจริงพรหมโลกมีจริงเมืองพระนิพพานมีจริง พระอรหันต์มีจริง คือเราแน่ใจตายใจขนาดนั้น เชื่อเลื่อมใส ไม่มีคำว่า แบบปุยนุ่น หรือไม่มีคำว่าจืดจางไปไหน ถ้าว่าเป็นศรัทธาก็เป็นอาจารย์ศรัทธาเป็นศรัทธาที่ฝังลึก นี่เรียกว่าฝังลึกด้วยความศรัทธา มันก็ตัดสินปัญหาได้ที่ เอายังไงมันก็อยู่ทางโลกได้เลยนั่นเพราะจิตมันดิ่งขนาดนั้น พระอรหันต์เท่านั้น ที่เราปรารถนานิพพานเท่านั้นที่เราปรารถนา เราไม่ได้บวชมาก็ปรารถนาเป็นกูเป็นบาของใครเนี่ย เราต้องการเป็นลูกที่ดีบุตรที่ดีของพระพุทธเจ้า ไม่คิดที่จะเป็นกูเป็นบามาสอนพวกลูกพวกหลานแต่ผลสุดท้ายวิบากกรรมก็เรื่องที่เห็น สิ่งที่เรารู้เราเห็นมานั่น มันเป็นสิ่งที่เรารู้เราเห็นด้วยตาของเรานี่ที่เป็นฆราวาส ไม่ใช่ว่าเรารู้เราเห็นเป็นแบบลมๆแรงๆหรือในตำรา มันก็ชัดที่มันก็ลงใจที่ ฟากเทวดานุ่นมาสอนมันจะลงได้ไงอ่ะมันเห็นก็มันน่ะนะ ลงใจที่หลักการสอนของพระพุทธเจ้า นี่เอาตรงนี้นี่นี่ทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นทางที่ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องมาตกนรกอีกไม่ต้องเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหม เป็นอรูปพรหมอีกนี่สถานที่เดียวก็คือมหาปรินิพพานนะเห็นไหมล่ะ จิตใจมันก็อาจมันก็หานที่มันก็มุมานะบากบั่นของมันที่ แล้วมันจะเอาอะไรกับทางโลกเขาล่ะ เห็นเขาทำกฐินผ้าป่าเห็นเขา อะไรล่ะอะไรล่ะทำบุญผาเวทอุ้ย ต่างกันเราฟ้ากับดิน กับความรู้สึกนึกคิดของเรา เราก็ไม่ได้ไปว่าไม่ประมาทแต่ต่างกันด้วยความรู้สึกไง เราไม่ได้ประมาทหมู่นะไม่ได้หมายครูบาอาจารย์นะแต่พูดให้ฟังว่ามันต่างความรู้สึก ความรู้สึกเราต้องการเป็นพระอรหันต์ ต้องการไปพระนิพพาน แต่ความรู้สึกของหมู่ของคณะต้องการสร้างวัดวาอาราม สร้างโบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่ เนี่ย ของเรามันดิ่งอย่างเดียวที่มรรคที่ผลดิ่งดังอย่างเดียวที่มรรคที่ผล คนนั้นก็อาจจะสร้างบารมี โพธิญาณก็มีเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็มี ครูบาอาจารย์ก็เจกเช่นเดียวกันก็ไม่ว่า แต่การสอนลูกสอนหลานก็พึงเอาธรรมเอาวินัยเป็นแบบฉบับแห่งการสอน ไม่สมควรเลยที่จะเลอะเทอะเทอะ แหวกแนวออกไปเป็นบาปเป็นกรรมสร้างบาปหาหาให้กับลูกศิษย์ลูกหา ให้รู้จักการไหนที่ควรไม่ควร ที่พระพุทธเจ้าสร้างบารมี ดูที่แต่ละภพแต่ละชาติสละเป็นสละตายขนาดไหน ไอ้เราแค่นี้โอ้นี่ ต้องมีความเชื่อความเลื่อมใสใช่ไหมล่ะอุ้ยความเชื่อความเลื่อมใสมันต้องขนาดนี้เห็นไหมล่ะการสร้างบารมีโพธิญาณ เชื่อว่านี่ เลิศประเสริฐขนาดนี้เชื่อว่าทำวินัยตัวนี้ เป็นทางเดินแห่งการสร้างมรรคสร้างผลและความปรารถนาที่สมบูรณ์บริบูรณ์นี่ทางเดินก็คือศีลสมาธิปัญญา จะเอาอะไรอีก บารมีสิบ มันก็ต้องสร้างสมบูรณ์นะ จนบารมีสามสิบทัศต้องสร้างให้สมบูรณ์บริบูรณ์อีกนะ มันจึงจะสามารถเข้ามาเข้าผลได้ ก็เอาก็สาธุก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เดี๋ยวนี้ศาสนาจะเสื่อมไปถ้าพวกเราเป็นคนดีพระดีไม่รวมตัวกัน ก็ดังที่ลูกเห็นนั่น เต็มโลกเต็มท้องสารใครที่ออกมาปกป้องหลักธรรมวินัยบ้างเดี๋ยวนี้ ศาสนาเราเป็นศาสนาอะไรลูกก็ดูเอานะ หลักคำสอน กำลังที่จะจางหายมันควันบุหรี่ ไม่กล้าที่จะออกมาปกป้องหลักธรรมหลักวินัยกลัวเขาจะว่ากลัวเขาจะด่าอ้าวถ้าเขาเป็นคนดีแล้วเขาจะว่าเราจะด่าเราทำไม ถ้าเขาเป็นพระดี อุบาสกาดีแล้วจะด่าจะว่าเราทำไม นั่นเรื่องของเรื่องมัน ยกเว้น พระเลวเลวซ้ำซามอุบาสกาเลวเลวซ้ำซาม เออเขาย่อมด่าเป็นของธรรมชาติธรรมดาของเลวกับดี มันเข้ากันไม่ได้คือธาตุดีกับธาตุเลวมันเข้ากันไม่ได้ เราก็สบายใจที่ เพราะเราเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเขาไม่เชื่อกับเรื่องของเขาที่ สิ่งไหนที่เราทำเราทำถูกต้องแล้วนี่ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ การสร้างบารมีนี่นะ มันต้องสร้างตามนี้ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ต้องเชื่อจริงๆดูนะ ไม่ใช่ว่า โอ้ค่อยเป็นค่อยไป ลองดูเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่ประกาศว่าจะสร้างบารมีเป็นโพธิญาณผีบ้า นี่เราเจอพระรูปหนึ่งในเรื่องนี้แหละอยู่ที่เมืองเหนือ ถ้าเป็นไปได้อะ ผมจะสร้างบารมีเป็นโพธิญาณโอ้ก็สาธุนะ ถ้ามีความเชื่อก็เริ่มใสขนาดไหน มีความเชื่อเชื่อความเริ่มใส สุดโต่ง ในหลักคำสอนพระเจ้าจริงเหรอจึงจะคิดจะสร้างก็ว่าเห็นไหมล่ะ ก็ค่อยทำไป อืม ผิดบ้างถูกบ้างชั่วบ้างดีบ้าง ผมก็ทำไปเรื่อยๆนี่แหละ อ้าวก็แสดงว่าท่านไม่มีเจตนา ดีไม่มีความเชื่อก็เริ่มใสที่ถ้าแบบนี้ ถ้ามีความเชื่อก็เริ่มใสจริงๆก็ต้องเอาแบบฉบับเลยในการสร้างบารมี มันก็มีในนั้น ไม่ใช่ว่าเลอะๆเทอะๆแบบนี้ เพราะเดี๋ยวนี้เราอยู่ในพระพุทธศาสนา เราจะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไปนี่ ก็ต้องดูแลปกป้องรักษาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันให้ดีที่สุดที่ อย่างนั้นจะสร้างบารมีเป็นโพธิญาณได้ยังไง สร้างบารมีเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ยังไงถ้าทำลายหลักธรรมวินัย ผมว่า ก็ค่อยเป็นค่อยไปผมก็เลยกินข้าวทุกเวลานี่แหละหิวตัวไหนผมก็กินนะ เห็นไหมล่ะบ้าไหมในการสร้างบารมี เราก็โอ้สลดหดหู เอาการคิดว่าการสร้างบารมีตัวนี้เป็นหลัก เพื่อสอนอุบาสกอุบาสิกาให้คนมากราบมาไหว้ว่าเรามาสร้างบารมีร่วมกัน เมื่อเราตรัสรู้เป็นโพธิญาณแล้วพวกเธอก็จะได้ดี มันก็เหมือนกับลักษณะ แหวกแนวจากหลักคำสอนไปหมดนะลูกนะ เราผ่านมาหมดนั่นแหละเรื่องของพวกนี้ ไปไหนจุดใดมันก็ไม่ได้เกินกันนะลูกนะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ตอนนั้นคนก็ไปเที่ยว พระก็อยู่ อู้อยู่สบายนี่เงินทองก็เต็มอยู่นั่น ผู้ที่มาทำงานก็ได้รับเงินรับทองไปในช่วงเย็น จ่ายค่าไปค่าเกรงงานไปวันนี้เท่านั้นเท่านี้เท่านี้ มันก็เลยเป็นอุปนิสัย เป็นพุทธพาณิชย์ในวัดวาอารามนั้นนั้นพระก็ไม่รู้เรื่องอะไรโยมก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็เลยพอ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 กันหมดเลยนั่น นี่แหละความเสื่อมของศาสนา ในสิ่งที่การไม่มีนะลูกนะ นี่เศรษฐีกระดุมปีผู้มั่งคั่ง สร้างวัดถวายเขาเป็นคนสร้าง เขาเป็นคน ใช้จ่าย เขาเป็นคนที่ดูแลเรื่องเงินเรื่องทองให้กับคนงานเหล่านั้น สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็ถวายเข้าเป็นของสงฆ์ เหมือนบินติกาเศรษฐีเหมือนพระนางวิสาขาเป็นต้น ไม่ใช่ว่าพระเป็นคนจ้างเป็นคนหาเรื่องหาอะไรพวกนี้ไม่มีนะลูกนะ แล้วเราจะเอาหลักคำสอนไปไว้ไหนล่ะ เวลาเราพูดเวลาเราหาเรื่องครูบาอาจารย์ผู้ที่ท่านอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยเราไม่ละอายตัวเองเหรอ หรือว่าหน้าด้านใจด้านใจเป็นเปรตเป็นผีหรือใจเป็นสัตว์เดรัจฉานพี่นาวนะ หลวงปู่ไม่ได้บวชมาเพื่อหาเรื่องใครดังที่พูดให้ฟัง หลวงปู่บวชมาเพื่อหาเรื่องตัวเอง ดูนี่ดูว่าเปรตผีตัวไหนมันจะเข้ามาครอบของนครใจ หาเรื่องกับมัน ความโกรธมาแล้วต่อสู้กับมัน ความรักมาแล้วต่อสู้กับมัน ความหลงนั่นหลงนี่อยากได้โน่นอยากได้นี่ความทะเยอทะยานอยากมาแล้วต่อสู้กับมัน ให้มันหมอบราบคาบ ให้จิตใจมันสะอาดสะอ้าน ชุ่มเย็นด้วยการไม่ยึดไม่ถือ ถ้าจิตใจยังยึดยังถืออยู่ก็แสดงว่า มันไม่ชุ่มเย็น มันมีความทะเยอทะยานอยากก็แสดงว่ามีพวกเปรตพวกผีพวกมารเข้าไปสิงในใจฆ่ามันที่ จัดการมันที่ขนมันออกที่ ทำลายมันที่เผามันที่ โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะเผามันที่โลก นี่หาเรื่องกับตัวเองนี่นะ ไม่ต้องไปหาเรื่องกับคนอื่น หลวงปู่จึงอยากที่จะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตายก็เรื่องนี้แหละ มันอยู่สบายไม่ได้ยุ่งเหยิงและใครจะเป็นใครจะตายใครจะร้องให้น้ำตาไหลก็แล้วแต่นี่ ของเราเดี๋ยวนี้อาสวะสิ้นหรือยัง เผาตัณหาโค่นอวิชชาได้หรือยัง หลวงปู่มีแค่นี้ พอหลวงปู่บวชมาเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์ไม่ได้บวชมาเพื่อหาอยู่หากิน ไม่ได้บวชมาเพื่อสั่งสมกองกิเลสนี่ ไม่ได้บวชมาเพื่อสร้างวัดวาอารามใหญ่นี่ หลวงปู่มาก็อยู่อย่างนี้ ยี่สิบปีแล้วหลวงปู่มาอยู่นี่ก็อยู่อย่างนี้ มันอยู่ได้ก็อยู่ไปที่ตายแล้วมันก็จบ ต่างก็ต่างไปนี่หลวงปู่ตายแล้วพวกเราก็หนีไป ตะเลยตะเลยไปหาครูบาอาจารย์รูปใหม่ แต่ว่างานครูบาอาจารย์รูปนี้ก็เป็นธรรมดาธรรมชาติของมันก็เป็นอย่างนั้น เพราะพวกเราไม่ยอมพึ่งตัวเอง ถ้าพวกเราพึ่งตัวเองจะไปแสวงหาใครล่ะ แสวงหาตัวเองให้เจอที่ลูก แสวงหาพระร้อยรูปพันรูปหมื่นรูปแสนรูปล้านรูป มันก็เป็นการแสวงหาเป็นความทะเยอทะยานอยากเหมือนเดิมวกเข้ามาเดี๋ยวนี้โกโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะของพวกเรานี่ทำลายได้หรือยังแสวงหาตัวเองนั่นน่ะ จะแสวงหาทำไมครูบาอาจารย์ ก็นานาจิตตังท่านก็สอนไปตามความรู้สึกนึกคิดของท่านยิ่งพระยังไม่ถึงมรรคถึงผลยิ่งพระไม่เคารพในธรรมในวินัย ลูกไปเจออย่างนั้น ลูกยิ่งจะหนักอย่างนั้นกันในการสร้างบาปบาปหามไม่มีวันที่จบสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เราทั้งหมด ยกเว้นพ่อครูอาจารย์ผู้ทรงธรรมทรงวินัย มีวัดปฏิบัติที่สมบูรณ์บริบูรณ์อ่อนน้อมถ่อมตนตามธรรมตามวินัย กล้าอาถรรพ์ตามธรรมตามวินัย สู้เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาตามธรรมตามวินัย ยากมากนะลูกนะ หลวงปู่หาพ่อแม่ครูอาจารย์เท่าไหร่แหละ หลวงตาบัวก็เข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วนะนั่นละขันไปแล้วหลวงปู่ล่าเขมประตูก็ละขันไปแล้ว หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ที่แก่ชราภาพ หลวงปู่คำบอนี่ก็นอนตีเตียงแล้วนั่น หลวงปู่บุญมา สุชีโว ท่านก็นั่งรถเข็นไปแล้วนะ หลวงปู่บุญมาคัมภีรธรรมโมก็แก่ชราภาพพูดก็ไม่ชัดแล้วนั่น ดูที่ หลวงก็จะเรียน ไปกราบวันนั้นนะก็บอกโอ้หาแกแล้ว อ๋อสนใจก็ไปแล้วเสมอนี่อยู่ไปท่านละเดี๋ยวก็ตาย เห็นไหมล่ะ ตั้งลูกพ่อแม่ครูอาจารย์ก็แก่ชราภาพ ท่านก็เบื่อหน่ายแล้วแต่ไม่อยากจะยุ่ง มันก็เท่านั้นมันไม่มีประโยชน์อันใดขึ้นมา จึงวางภาระของท่านหลวงปู่ทุยเหมือนกัน ถ้าคนเยอะหน่อยก็โอ้ยมันคนเยอะเกินไปเนี่ยไม่ไหวแล้ว อย่ามายุ่งนะนี่นั่นนั่นนั่นว่า ตอนนี้จะทำอะไรทำอะไรขึ้นไม่ไม่เอาอย่างนี้ละไม่ได้เอาวันเดียวละ นี่เห็นไหมล่ะคนเยอะๆนี่ไม่ไหวแล้วเห็นไหมล่ะ นั่นแหละพ่อครูอาจารย์ ไม่อยากจะยุ่งในทางโลก แต่พวกเรายังพอมีสติกำลังปัญญามีพละกำลังอยู่สมควรไหมพิจารณาแต่ตองตัวนี้ เดี๋ยวนี้หลักธรรมหลักวินัยกำลังจะจางหายเหมือนควันบุหรี่ พระเทอุบาสกอุบาสิกาแท้พร้อมหรือยัง ที่เราจะรวมตัวกันเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกัน หลวงปู่ไม่มีจริตนิสัยนี้ หลวงปู่ไม่มีบารมีแบบนี้ แต่คงเป็นวิบากกรรมหลวงปู่นั่นแหละ เราจึงคอยหมู่คอยคณะคอยครูคอยบาหลายปีก็ยังไม่เจอ ตั้งแต่องค์หลวงตาพระมหาบัวท่านละขันไปเนี่ย เรายังไม่เจอเลย เราก็แสวงหาว่าพระรูปไหน ที่อยู่ในข่ายของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านไว้วางใจ ยังไม่เห็น อาจจะมีแต่เรายังไม่เห็น หรือเราไม่ได้ ดูใน โลกของโซเชียลหรือไงเราก็ไม่ทราบ แต่ถามว่าลูกลูกอยู่ลูกเขาก็ว่าไม่ไม่มี ผู้ที่จะทรงธรรมทรงวินัยเอาหลักธรรมหลักวินัยออกมาเผยแผ่ แต่ผู้ที่ทำลายหลักธรรมหลักวินัยมีเยอะตลอด ในโลกโซเชียล เราก็เออ ถ้าอย่างนั้นเราต้องสู้นะลูก เมื่อไม่มีครูบาอาจารย์เราก็ต้องแสวงหาหมู่หาคณะหาครูบาอาจารย์หาอุบาสิกาที่มีธาตุเสมอกัน คือธาตุดีเสมอกัน พวกธาตุอปีก็แล้วแต่จะไปไหนมาไหนเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย เราแสวงหาหมู่คณะครูบาอาจารย์ที่ธาตุดีเสมอกัน จะมีไหม อยู่ที่ใด เรายังพอมีสติกำลังปัญญาพอพูดได้ ถ้าแกคนนี้เสียงอาจจะไม่มี ฟันก็จะร่วงไปหมด เสียงก็อาจจะไม่ชัด มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งสภาวะหนึ่ง มันก็ทำที่สุดโต่งไม่ได้นะลูกนะ แต่เดี๋ยวนี้เราพอทำได้ ยังมีสติกำลังปัญญามีพละกำลังอยู่ก็สมควร นั่นนะเอาเชื้อที่ดี เพื่อแสวงหาหมู่คณะที่ดีครูบาอาจารย์ที่ดีวัตถุกาที่ดีมารวมตัวกัน ก่อนที่หลักธรรมหลักวินัยจะจางหายมันคอนบุรี เดี๋ยวนี้มันมีแต่พุทธพาณิชย์ดังที่ลูกเห็น อันนี้มันก็เข้าไปก้าวก่ายเขาอีกปั๊บนั่น บอกผมมาค้าขายนี่ เอาไปมาก็ไม่ได้ขายพุทธรูปนี่ก็เพราะหลวงพ่อน้อย จัดการมันเลยเขาจะว่าอีกนั่นเห็นไหมล่ะ มันก็เป็นแบบนี้จะว่าไงอ่ะ เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอก แต่ว่านี่ความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงตัวนั้น